โอ้แฉบอลมาทั่วประเทศ สี่พัน กว่าแห่งวันนี้จะไปแฉเรื่องตัดผมซะหน่อย เออเออ เออค่าบริการหรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะบริการตัดผมค่ะ
โอ้โห
ตาลูกค้ามา
หามาตั้งนานแล้วเรื่องตัดผมเนี่ยใช่ใช่
อ้าวใครอ่ะ
พี่สน
อ่ะ อ้าวพี่โชน้องโช
โอ้โหพี่ อภัยอภัยผมนะ
โอ้อภัยนานแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ พี่เปลี่ยนอาชีพแล้ว
ตัดผมเหรอ
มาเป็น barber แล้ว ตัดผมดูสิเอาเชิญนั่ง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 
เอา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  หามาตั้งนานโอ้โห
เอาทรงอะไรอ่ะ
เอา ทรงเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยนะ ได้ โอ้ มันไปเมามาจากไหนวะเนี่ยเออ
โอ้ เย็นเลยโอ้โหหล่อเหมือนเดิมแจ๋วเลย เอาเอา โอ้โหมันต้องอย่างนี้
พี่ชู พี่นะ เมาจนไม่รู้เรื่องว่าเขาตัดหรือยังไม่ตัด ดูสิ หลับ ตื่นมาอุ้ยทรงดีจัง <laughs> เอ้ยอาชีพนี้ดีนะแป๊บเดียวได้ตังค์แล้ว